สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้คุณครูจะมานำเสนอการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย ซึ่งเรื่องที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะก็คือเรื่องคำและชนิดของคำในภาษาไทย ซึ่งเหมาะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ถึงปีที่หกเลยนะคะสำหรับน้องป สี่ ก็เป็นการทบทวนเนื้อหาที่เรียนมาแล้วป ห้า นะคะและพี่ป หก ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนรู้กันไปในหัวข้อต่างๆนะคะก่อนอื่นคุณครูก็ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะคุณครูรัชดาพรศรีรักษานะคะซึ่งปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการที่โรงเรียนสุเหร่าดอนสแกสำนักงานเขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันทีละหัวข้อภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะคะ เรื่องคำและชนิดของคำในภาษาไทยซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นเจ็ดประเภทนะคะ หนึ่ง คำนาม สอง คำสรรพนาม สาม คำกริยา สี่ คำวิเศษ ห้า คำบุพบท หก คำสันธาน และ เจ็ด คำอุทาน ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาในแต่ละประเภทนะคะคุณครูอยากจะชี้แจงเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้เนื้อหานี้ก่อนนะคะว่า หนึ่ง เมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้ว ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะวิเคราะห์ชนิด แล้วก็หน้าที่ของคำในประโยคได้ สอง นักเรียนสามารถใช้คำได้เหมาะสมกับกาลเทศะและก็บุคคลต่างๆนะคะ คำและชนิดของคำในภาษาไทยนะคะชนิดที่หนึ่ง คำนาม ความหมายของคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ ซึ่งสามารถแบ่งเป็นห้าชนิดด้วยกันนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง สามานยนาม ก็คือเป็นคำที่ใช้เรียกโดยทั่วไป เช่น คน นก ม้า เรือ หรือรถนะคะ หนึ่งจุดสอง วิสามานยนาม ความหมายก็คือจะใช้เรียกชื่อเฉพาะ ซึ่งจะเป็นชื่อเฉพาะที่ไม่มีซ้ำนะคะ เช่น ชื่อของจังหวัด ชื่อของโรงพยาบาล หรือชื่อของคน เช่น ถ้าเป็นจังหวัดก็เช่น จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หรือโรงพยาบาล โรงพยาบาลศิริราช หรือสมศรี ซึ่งเป็นชื่อของคนนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทที่สามกันนะคะนักเรียน หนึ่งจุดสาม คือสมุหนาม สมุหนามก็คือเป็นคำนามที่ เป็นชื่อที่เราแยกออกเป็นหมวด เป็นหมู่ เป็นกอง หรือเป็นคณะ ซึ่งต้องใช้เวลาใช้นะคะ เราจะใช้อยู่หน้าคำนาม หรือใช้อยู่หน้าวิสามานยนาม ที่อยู่รวมกันมากๆนะคะ เช่น ประโยคที่บอกว่านักเรียนดูตามนะคะ โดยเฉพาะดูตรงคำข้างหน้าที่เป็นสีแดงนะคะ กองยุวกาชาดมาตั้งอยู่ที่นี่อ่ะเช่นคำว่ากองนะคะ อันนี้เราก็จะจัดว่าเป็นสมุหนาม หรือประโยคที่บอกว่า พวกเรามารอต้อนรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งคำว่าคณะที่อยู่ในรูปของประโยคที่ตัวหนังสือสีแดงนะคะ เราก็จะจัดว่าเป็นสมุหนาม ที่ใช้เป็นการแยกคัดแยกออกให้เห็นชัดเจนนะคะ ลำดับต่อไป หนึ่งจุดสี่ ลักษณะนาม ลักษณะนามก็คือ นามที่เราใช้บอกลักษณะของนาม เพื่อให้รู้ให้ทราบสัดส่วนรูปพรรณสันฐานต่างๆว่าลักษณะของนามต่างๆน่ะเขามีลักษณะเช่นไรนะคะ เช่น เป็นกิ่ง ขอน เป็นปาก ฉบับ พระองค์ หรือบาน ดังนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะ สำหรับประเภทที่ห้านะคะ ข้อ หนึ่งจุดห้า เรียกว่าอาการนาม ความหมายของอาการนามก็คือคำนามซึ่งเกิดจากการใช้คำกริยา หรือคำวิเศษที่มีคำว่าการและความนำหน้าอยู่นะคะ เช่น เราใช้คำว่าการกับความเนี่ยมาเติมนำหน้าคำกริยาคำวิเศษต่างๆ เช่นคำว่าการเดิน การเล่น ความเจริญ ความตาย ความรู้ ความดี ความเร็ว ซึ่งอาการนามเนี่ยมีข้อที่จดจำได้ง่ายก็คือเราจะสังเกตที่คำว่าการกับความนะคะ ฉะนั้นถ้าคำไหนที่มีคำสองคำนี้นำหน้า เราก็จะ เรียกได้เลยว่าคำประเภทนี้คืออาการนามนะคะ ต่อไปเป็นประเภทที่สองของคำและชนิดของคำในภาษาไทยเรานะคะ คือคำสรรพนาม ความหมายของคำสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนชื่อ หรือคำที่ใช้แทนคำนามทั้งปวงนะคะ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกเป็นหกชนิดด้วยกัน สองจุดหนึ่ง บุรุษสรรพนาม บุรุษสรรพนามก็คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนามในการพูดจาในการสื่อสารต่างๆนะคะ ซึ่งก็ยังสามารถแบ่งออกเป็นสามพวกด้วยกัน ก็คือบุรุษที่หนึ่งก็จะหมายถึงผู้พูด บุรุษที่สองหมายถึงผู้ที่ฟังนะคะ และบุรุษที่สามก็คือผู้ที่เรากล่าวถึง ดังตัวอย่างที่จะยกให้นักเรียนดูนะคะ ก็คือถ้าเป็นบุรุษที่หนึ่งในที่นี้ก็คือฉันนะคะ บุรุษที่สองก็คือท่าน และบุรุษที่สามที่เราจะพูดถึงก็คือคำว่าเขานะคะ เรามาดูหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ข้อ สองจุดสอง ประพันธสรรพนาม ความหมายก็คือสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม ซึ่งอยู่ข้างหน้า ได้แก่คำว่า ที่ ซึ่ง อัน นะคะ ลำดับต่อไป ข้อ สองจุดสาม ปริจฉาสรรพนาม อ่ะ อาจจะออกเสียงยากหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไร เราอาจจะจำคำด้านหลังของตัวที่บ่งชี้ให้ชัดเจนก็ได้ว่า จะเป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนาม และใช้เป็นคำถามก็คือคำที่ใช้มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า ใคร อะไร ไหน ผู้ใด สิ่งไร ดังตัวอย่างดังนี้นะคะ เราเรียนรู้กันต่อเลยนะคะ ข้อ สองจุดสี่ วิภาคสรรพนาม ความหมายก็คือคำที่ใช้แทนนาม เพื่อแยกนามนั้นออกเป็นส่วนๆ เพื่อให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ดังตัวอย่างเช่นคำว่า ต่าง บ้าง กันนะคะ คุณครูขอยกตัวอย่างให้นักเรียนดูตามนะคะ เช่นคำว่า ชาวนาต่างไถนาอ่ะ ก็จะเห็นคำว่าต่างที่อยู่ในรูปของประโยคนะคะ หรือนักเรียนบ้างก็เล่น บ้างก็เรียนนะคะ ซึ่งคำว่าบ้างในที่นี้ก็จะเป็นวิภาคสรรพนามแบ่งแยกนักเรียนออกเป็นสองกลุ่มนะคะ คือกลุ่มที่เรียนกับกลุ่มที่เล่น หรืออีกหนึ่งประโยคนะคะ ก็คือเขารักกันอ่าคำว่าเขารักกันอย่างเงี้ย ก็คือแยกให้ชัดเจนว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีความรักสามัคคีต่อกันนะคะ หรือนักมวยชกกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปของบอกให้รู้ว่ามีการต่อสู้ระหว่างคนสองคนนะคะะข้อ สองจุดห้า ข้อ สองจุดห้า ก็คือนิยมสรรพนาม นิยมสรรพนามนะคะ ความหมายก็คือเป็นคำที่ใช้แทนคำนาม เพื่อที่จะบอกความกำหนด ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เป็นการชี้เฉพาะให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เช่นคำว่า นี่ นี้ นั่น โน่น ซึ่งคำสี่คำนี้เวลาใช้ มันก็จะเหมือนกับเป็นการระบุนะคะ ความใกล้ความไกลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่า เออ ถ้าใกล้เราใช้คำว่า นี่ นี้ นะคะ ถ้าระยะไกลออกไปหน่อย ก็จะใช้คำว่านั่น โน่น เป็นต้นนะคะ ข้อ สองจุดหก นะคะ อนิยมสรรพนาม อนิยมสรรพนามก็คือคำที่ใช้แทนคำนาม แต่ไม่บอกแน่นอนนะคะ เช่น ใคร อะไร ที่ไหน ใดๆ อนิยมสรรพนามเนี่ยจะคล้ายปริจฉาสรรพนามนะคะ ก็คือคำที่ใช้อ่ะจะคล้ายๆกัน เช่นคำว่าใคร อะไร ที่ไหน ใดๆ แต่ปริจฉาสรรพนามจะใช้เป็นคำถามนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่าง แต่ถ้าเป็นอนิยมสรรพนามจะใช้เป็นความบอกเล่า เล่าเรื่องราวต่างๆ ให้เข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ สาม คำกริยา คำกริยาก็เป็นประเภทที่สามนะคะของคำและชนิดของคำในภาษาไทยเรา คำกริยาความหมายของเขาก็คือคำที่แสดงอาการของนามหรือสรรพนามนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสี่ชนิดด้วยกันดังนี้ สามจุดหนึ่ง อกรรมกริยา ก็คือกริยาไม่ต้องมีกรรมมารองรับข้างท้ายหรือมาต่อท้ายประโยคนะคะ ก็จะมีใจความสมบูรณ์ครบถ้วนอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นคำว่า นั่ง นอน ยืน เดินไป พูด บิน พัง พัด ไหล หัก หัวเราะ อ่ะ ดังเช่นคุณครูขอยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะคะ เช่นคำว่า อ่ะ คำว่าบิน นกบินนะคะ เช่นคำว่านกบินเนี่ย ไม่มีมาต่อเราก็เข้าใจว่าลักษณะของนกเขากำลังทำอะไรอยู่นะคะ สามจุดสอง สกรรมกริยา คือกริยาที่ต้องการกรรมมารับข้างท้ายหรือมาต่อท้าย จึงจะได้ความสมบูรณ์นะคะ เช่นคำว่า เขียน ตี กิน จับ ไล่ เปิด อ่าน อ่ะ เช่นประโยคที่บอกว่า นักเรียนอ่าน ถ้าบอกแบบนี้นะคะ เราก็ไม่ทราบว่าอ่านอะไร แต่ถ้ามีคำมาต่อท้าย เช่น นักเรียนอ่านหนังสือ ก็จะทำให้ใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น รู้ได้ว่านักเรียนกำลังอ่านหนังสือนะคะ สามจุดสาม อ่ะ คำนี้ก็อาจจะออกเสียงยากหน่อยนะคะ เดี๋ยวค่อยออกเสียงไปพร้อมๆ หรือว่าฟังคุณครูก่อนก็ได้นะคะ วิกตัตถกริยา อ่ะ นะคะ ก็คือกริยาที่ไม่สมบูรณ์ในตัวเอง ต้องอาศัยคำนาม คำสรรพนาม หรือคำวิเศษ มาเติมข้างหลัง หรือมาขยายเพิ่มมากขึ้นนะคะ จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เหมือน คล้าย เท่า คือ ดัง นะคะ สามจุดสี่ กริยานุเคราะห์นะคะ ก็คือกริยาที่ใช้ประกอบ หรือช่วยกริยาสำคัญในประโยค ซึ่งจะทำให้ประโยคนั้นได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ยกตัวอย่างเช่นคำว่า กำลัง พึ่ง หน้า จะ จัก จง คง เคย ควร ชรอย ต้อง ถูก พึง ย่อม และคำว่ายังนะคะ สี่ คำวิเศษ คำวิเศษก็จัดเป็นประเภทที่สี่ของคำในภาษาไทยเรานะคะ ความหมายของคำวิเศษก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อให้มีความหมายแปลกออกไป คำที่ใช้ประกอบนะคะ ก็จะใช้ไปประกอบกับคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา และคำวิเศษด้วยกัน ซึ่งจำแนกออกเป็นสิบชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ไปทีละชนิดนะคะนักเรียน เริ่มมาดูเลยนะคะ สี่จุดหนึ่ง ลักษณะวิเศษ ลักษณะวิเศษก็คือคำที่จะใช้ประกอบคำอื่น เพื่อที่จะบอกลักษณะของคำนั้นๆ โดยมากใช้ประกอบกับคำนาม คำสรรพนาม ที่ใช้ประกอบคำกริยาและกริยาวิเศษมีน้อยนะคะะเช่น ถ้าบอกชนิด ยกตัวอย่างคำที่ใช้บอกชนิดก็มีคำว่าชั่ว เลว แก่ อ่อน หนุ่ม สาว นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการบอกขนาด ก็ได้แก่คำว่า สูง ใหญ่ เล็ก ยาว สั้น โต หรือคำว่าแคบนะคะ ส่วนบอกสันฐานต่างๆ ก็ได้แก่คำว่า กลม บาง แบน รี นะคะ ถ้าเป็นการบอกสีนะคะ ยกตัวอย่างก็เช่น สีดำ สีขาว สีเหลือง สีแดง นะคะ บอกเสียงก็ได้แก่คำว่าดัง ค่อย เพราะ แหบ เครือ บอกกลิ่น ได้แก่ เหม็น หอม ฉุน คาว บอกรส ได้แก่ เปรี้ยว ขม จืด เผ็ด หวาน เค็ม มัน บอกสัมผัส ได้แก่ ร้อน เย็น นิ่ม กระด้าง แข็ง หรือบอกอาการต่างๆนะคะ ก็ได้แก่คำว่า ช้า เร็ว เอื่อย ซึม ฉลาด ซื่อ สี่จุดสอง นะคะ กาลวิเศษ ก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อจะบอกเรื่องของเวลา ประกอบได้ทั้งคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยา นะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่า เดี๋ยวนี้ เช้า เย็น ช้า นาน โบราณ และปัจจุบันนะคะ สี่จุดสาม สถานวิเศษ ก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อบอกสถานที่ ซึ่งสามารถประกอบทั้งคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา นะคะ ยกตัวอย่างก็คือคำว่า ใกล้ ไกล ห่าง ชิด ใต้ เหนือ ล่าง บน นะคะ สำหรับข้อ สี่จุดสี่ นะคะ ก็คือประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อที่จะบอกจำนวนนะคะ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสี่ชนิดด้วยกัน อย่างที่หนึ่งก็คือบอกจำนวนจำกัด ได้แก่คำว่า หมด สิ้น ทั้งหมด ทั้งปวง บรรดา สอง บอกจำนวนที่ไม่จำกัดนะคะ ได้แก่คำว่า มาก น้อย จุ และคำว่าหลายนะคะ ลำดับที่สาม บอกจำนวนแบ่งแยก ได้แก่คำว่า บาง บ้าง ต่าง สิ่ง คนละ นะคะ ต่อไป บอกจำนวนนับนะคะ ซึ่งเรื่องของการบอกจำนวนนับเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็นอีกสองชนิดด้วยกันก็คือ บอกจำนวนเลข เช่น หนึ่ง สอง กับบอกจำนวนที่ เช่น ที่หนึ่ง ที่สอง นะคะ ก็จะมีข้อแตกต่างกัน อยู่ตรงคำว่าถ้าเป็นจำนวนเลขเนี่ย ก็จะมีแต่ว่า หนึ่ง สอง แต่ถ้าบอกจำนวนที่เราก็จะเติมคำว่าที่ไปด้านหน้าของคำว่าหนึ่งหรือคำว่าสองนะคะ ข้อ สี่จุดห้า นะคะ ปริชาวิเศษ ก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เป็นคำถามได้แก่ ใคร อะไร ทำไม ไหน เท่าไหร่ เช่น ประโยคที่บอกว่า คนไหนเรียนเก่ง นะคะ เธอมากี่คน นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำถามนะ สี่จุดหก นิยมวิเศษ นิยมวิเศษก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น เพื่อบอกความแน่นอน ความชัดเจน เช่น นี้ นั่น แท้ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ ถ้าบอกความแน่นอนในความหมาย เราก็จะใช้คำว่า ฉันเอง ไปแน่ สวยแท้ ดีทีเดียว แต่ถ้าเป็นเรื่องของการบอกความแน่นอนของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะคะ เช่น คนนั้น ที่นั่น ที่นี่ สี่จุดเจ็ด นะคะ อนิยมวิเศษ ก็คือคำที่ใช้ประกอบคำอื่น โดยไม่บอกกำหนดแน่นอนลงไป เช่น คำว่า อื่น อื่นใด ใย นะคะ เช่นยกตัวอย่างคำว่า เหตุใดเธอรีบกลับบ้าน สี่จุดแปด ปฏิชยาวิเศษนะคะ ก็คือคำที่ใช้แสดงการรับรอง โต้ตอบ รับขาน เช่น จ๋า ครับ เออ คุณขา กระหม่อม พะยะค่ะ สี่จุดเก้า นะคะ ปฏิเสธวิเศษ ก็คือคำที่บอกความห้าม หรือไม่รับรอง เช่น คำว่า ไม่ใช่ มิได้ บ่ นะคะ ส่วนข้อ สี่จุดสิบ ก็คือ ประพันธวิเศษ ความหมายของเขาก็คือคำประพันธสรรพนาม ซึ่งเอามาใช้เหมือนคำวิเศษ ได้แก่ ที่ ซึ่ง อัน เช่น ประโยคที่บอกว่า เขาพูดอย่างที่ฉันพูด ที่ซึ่งอันถ้าอยู่ติดกับคำนามหรือคำสรรพนาม ก็จะเป็นประพันธสรรพนามนะคะ แต่ถ้าอยู่ติดกับคำกริยาหรือคำกริยาวิเศษ ก็จะเป็นประพันธวิเศษค่ะ เรามาถึงชนิดของคำชนิดที่ห้านะคะ ก็คือคำบุพบท ความหมายของคำบุพบทก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำอื่น ได้แก่นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาสภาวะมารา เพื่อบอกตำแหน่งแห่งที่ของคำเหล่านั้น ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองอย่างด้วยกันนะคะ ห้าจุดหนึ่ง คำบุพบทที่ไม่เชื่อมคำกับคำอื่น ได้แก่คำว่า คำนำหน้า คำทักทายในบท อาลปะ นะคะ หรือคำที่ใช้เรียกร้องผู้ที่จะพูดด้วย เช่น อันว่า ดูก่อน ดูรา ข้า แต่แนะ ห้าจุดสอง บุพบทที่เชื่อมกับคำอื่น คือ บุพบทที่นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม กริยาสภาวะมารา นะคะ บุพบทนำหน้าบทกรรม ได้แก่คำว่า ซึ่ง สู้ ยัง แก่ ตลอด บุพบทนำหน้าบทอื่นในฐานะเครื่องใช้หรือติดต่อกัน ได้แก่คำว่า ด้วย โดย อัน ตาม กับ และบุพบทนำหน้าบทอื่นในฐานะเป็นผู้รับ ได้แก่คำว่า เพื่อ ต่อ แก่ แต่ เฉพาะ นะคะ ต่อไปก็จะเป็นบุพบทนำหน้าบทอื่น เพื่อบอกที่มาหรือต้นเหตุนะคะ ได้แก่คำว่า แต่ จาก กว่า เหตุ ตั้งแต่ บุพบทนำหน้าบอกเวลา ได้แก่ เมื่อ ณ แต่ ตั้งแต่ จน สำหรับ เฉพาะ และบุพบทนำหน้าบอกสถานที่ต่างๆนะคะ ได้แก่คำว่า ใต้ บน ริม ชิด ใกล้ ที่ หก คำสันธาน คำสันธานก็คือคำซึ่งใช้ต่อหรือเชื่อมถ้อยคำให้ติดต่อกัน แบ่งเป็นสามข้อด้วยกันนะคะ หกจุดหนึ่ง จะใช้เชื่อมคำต่อคำ หกจุดสอง เชื่อมประโยคต่อประโยค และ หกจุดสาม เชื่อมความต่อความ เดี๋ยวเราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อแต่ละหัวข้อต่อไปเลยนะคะ ชนิดของคำสันธานแบ่งออกเป็นแปดชนิดนะคะ หนึ่ง เชื่อมความคล้อยตามกัน ได้แก่ เช่นว่า คือ กับ และ จึง ครั้น จุดจุดจุดจึง สอง เชื่อมความแย้งกัน ได้แก่ แต่ แต่ทว่า แม้ ก็ กว่า จุดจุดจุดก็ แม้ จุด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 ก็ สาม เชื่อมความเป็นเหตุเป็นผลกัน ได้แก่ ด้วย เพราะ จึง เพราะฉะนั้น สี่ เชื่อมความที่เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ได้แก่ หรือ มิฉะนั้น ไม่เช่นนั้น ห้า เชื่อมความที่ต่างตอนกัน ได้แก่ ฝ่าย ส่วน อันหนึ่ง หก เชื่อมความเปรียบเทียบ ได้แก่ ดุจ ประหนึ่งว่า คล้าย เหมือน เจ็ด เชื่อมความแบ่งรับแบ่งสู้ ได้แก่ ถ้า แม้ว่า ต่างว่า สมมุติว่า และข้อที่แปดนะคะ เชื่อมความให้สละสลวย ได้แก่ อย่างไรก็ตาม สุดแต่ว่า ทำไมกับ นะคะ ลำดับที่เจ็ด คำอุทาน คำอุทานคือคำชนิดหนึ่ง ซึ่งบอกเสียงคน สัตว์ หรือสิ่งของต่างๆ สามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆนะคะ เจ็ดจุดหนึ่ง อุทานบอกอาการ แบ่งเป็น หนึ่ง อาการร้องเรียก หรือบอกให้รู้ตัวเช่น นี่แน่ เฮ้ย โว้ย สอง อาการโกรธเคือง เช่น ชะชะ ชิชิ เม ดูดู นะคะ สาม อาการประหลาดหรือตกใจ เช่น อะ เออแน่ แม่เจ้า โว้ย นะคะ สี่ อาการสงสัยหรือปลอบโยนนะคะ เช่น เจ้าเอ๋ย อนิจจา พุทโธ ห้า อาการเข้าใจหรือรับรู้ เช่น เออ เออนะ ออ หก อาการเจ็บปวด เช่น โอ้ย โอ้ย เจ็ด อาการสงสัยหรือไต่ถาม เช่น หา หือ แปด อาการห้ามหรือทักท้วง เช่น ฮ่า ให้ อื้อหือ เก้า อาการจากสิ่งธรรมชาติ เช่น ปัง ปึง ตูม โครม นะคะ เจ็ดจุดสอง อุทานเสริมบท อุทานเสริมบทก็คือการเสริมถ้อยคำเพื่อฟังให้รื่นหู เช่น ไม่ลืมหูไม่ลืมตา ดีอกดีใจ ผู้หญิงยิงเรือ อาบน้ำอาบท่า อยู่บ้านอยู่ช่อง นะคะ ค่ะ และส่วนในเนื้อหาต่อไปนี้ คุณครูก็จะให้นักเรียนได้ลองฝึกทักษะนะคะ จากการเรียนรู้คำและชนิดของคำทั้งเจ็ดมาแล้ว โดยคุณครูจะให้นักเรียนเขียนเรื่องสร้างสรรค์ตามจินตนาการของตัวเองนะคะ ซึ่งจะให้นักเรียนนำคำจากชนิดของคำทั้งเจ็ดชนิดนะคะ มาแต่งเป็นเนื้อเรื่อง ซึ่งจะรวมกันอยู่ในเนื้อเรื่องของเรา ความยาวก็คือไม่ต่ำกว่าเจ็ดบรรทัดนะคะ นักเรียนสามารถแต่งได้หลากหลาย แล้วแต่ว่านักเรียนจะชอบการแต่งเรื่องประเภทไหนนะคะ อาจจะเป็นเกี่ยวกับกีฬา เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เกี่ยวกับการไปเที่ยว ได้หมดเลยนะคะ แต่ครูเน้นย้ำอย่างหนึ่งนะคะว่า ควรจะนำเอามาทั้งเจ็ดชนิดนะคะ อาจจะเป็นชนิดละคำก็ได้นะคะ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนทำเสร็จแล้ว นักเรียนก็จะมีผลงานโชว์ให้คุณครูได้ชื่นใจนะคะ คุณครูก็จะรอดูผลงานอันน่าชื่นชม ประดับตกแต่งด้วยให้สวยงามก็จะดียิ่งขึ้นนะจ๊ะ แล้วก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆต่างๆ จากลิงก์ต่างๆ หรือว่าจากเพจแบ่งปันสื่อการเรียนการสอนโดยพี่หนวดนะคะ หากผิดพลาดประการใดคุณครูก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหาเรื่องคำและชนิดของคำทั้งเจ็ดของไทยเรานี้ นักเรียนจะได้รับความรู้และสามารถวิเคราะห์นะคะ แล้วก็ใช้คำได้ถูกต้องเหมาะสมตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ โอกาสหน้า คุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะได้มาพบเจอกันอีก อาจจะเป็นเนื้อหาที่แปลกหรือว่าเป็นเนื้อหาที่น่าสนใจเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้น ก็รอติดตามกันนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูปุปุค่ะ สวัสดีค่ะ